สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องเส้นตัดขวางนะคะ สอนโดยคุณครูพัชราพรเหมือนเดิมเลยค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเส้นตัดขวางกันเลยนะคะ เส้นตัดขวางคืออะไร เส้นตัดขวางก็คือเส้นตรงที่ไปตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป ซึ่งเส้นตรงสองเส้นนั้นจะต้องอยู่บนระนาบเดียวกัน เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนดูในกรอบสีเหลืองนะคะ กรอบสีเหลืองเป็นเส้นตรงที่ไม่มีลูกศรนะคะ เราอ่านว่าส่วนของเส้นตรงนะคะ จากในรูปนี้ ส่วนของเส้นตรงของเราคุณครูจะให้เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าส่วนของเส้นตรง คิว ยู นะคะ ส่วนของเส้นตรง คิว ยู ตัดกับเส้นตรง เค แอล ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น และตัดกับเส้นตรง โอ พี นะคะ แสดงว่าส่วนของเส้นตรง คิว ยู ของคุณครูนั้นเป็นเส้นตัดขวางนะคะ เพราะว่าไปตัดเส้นตรงทั้งสามเส้นครบเลยอ่าถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองต่อกันเลยนะคะ นักเรียนดูในกรอบสีเหลืองนะคะ กรอบสีเหลืองจะมีหัวลูกศรแค่ข้างเดียวนะคะ แบบนี้เราอ่านว่ารังสี จากในรูปนะคะ รังสี เอ็ม เอ็น ตัดกับเส้นตรง อี เอฟ แล้วก็ตัดกับเส้นตรง จี เอช ซึ่งแสดงว่ารังสี เอ็ม เอ็น เป็นเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ เรามาต่อด้วยตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามจะเป็นเส้นตรง โดยนักเรียนสังเกตได้ง่ายๆ เส้นตรงจะมีลูกศรทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ในภาพนี้จะมีเส้นตรงสีแดงก็คือเส้นตรง เอส ที ตัดกับเส้นตรง เอ บี แล้วก็ตัดกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ ซึ่งตัดเส้นตรงทั้งสองเส้นเลย ดังนั้นเส้นตรง เอส ที หรือว่าเส้นตรง ที เอช ของเราจึงเป็นเส้นตัดขวางค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สี่ต่อกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สี่นั้นจะเป็นกรณีที่ไม่เป็นเส้นตัดขวางนะคะ นักเรียนดูในเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงอ่านว่าส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นะคะ ซึ่งจะตัดเฉพาะส่วนของเส้นตรง โอ พี เท่านั้นนะคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ จึงไม่เป็นเส้นตัดขวาง เพราะว่าตัดเพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูจะมีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเติมคำลงไปว่า ส่วนของเส้นตรงหรือเส้นตรงหรือรังสีที่เป็นเส้นสีแดงนะคะ เป็นเส้นตัดขวางหรือไม่ ส่วนข้อที่สองให้นักเรียนเติมว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงหรือว่ารังสีที่เป็นเส้นสีแดงเป็นเส้นตัดขวางหรือไม่ แล้วก็เติมชื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ในส่วนของข้อที่สามนั้น คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปตามโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้ ซึ่งเป็นรังสี หรือส่วนของเส้นตรง แล้วก็เส้นตัดขวางมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ